เอาละคุณเข้ามาดูวิดีโอนี้คุณอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าช่องผมมียอด dislike เทียบเท่ากับยอดไลค์เลยพอๆกันอ่าอาจจะสูสีกันนิดหน่อย หากใครสงสัยว่าทำไมถึงมีคนมากดถล่ม dislike ใส่ผม ผมจะสรุปให้สั้นๆว่าตอนนี้ผมกำลังมีดราม่าอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนัก และตอนนี้ผมกำลังโดนแฟนคลับของช่องอื่นถล่มด้วยการกด dislike ใส่แต่ถามว่าส่งผลอะไรไหม ก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น แต่แค่มาทำให้ช่องของผมนั้นดูแย่ Well ผมจะแก้ปัญหานี้ยังไงน่ะเหรอ หากคุณดูวิดีโอนี้อยู่ Subscribe ผม สนับสนุนผม มาร่วมกับผม เพื่อเป็นการตอบโต้ให้กับไอเด็กกระโปรงพวกนั้น และแน่นอนดราม่าครั้งนี้จะเละกว่าครั้งไหนๆที่จะผ่านมา และหากคุณช่วยผม ผมอยากจะขอบคุณพวกคุณมาก เพียงแค่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เอาละไปชมวิดีโอกันเลย แต่ว่าภาพมาดูสวยมากเลยนะเนี่ย คอมกูเล่นแล้วมันจะ lag แล้วคอมกูพังไหมเนี่ย คอมกูจะเล่นไหวไหม
มึงพังก็เพราะว่ามึงไม่ได้เล่นรู้ป่ะไม่ได้เล่น Roblox
ไม่ได้เล่น Roblox กันเหรอมันก็จะพังกันเลย
เออ การ์ดการ์ดจอมึงมันไม่ได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ
แบบนี้เกเรไหมดูดิ
มัน
ลองไปดูดิในเฟซกลุ่มในเฟซกลุ่มแบบนี้เกเร
ส่งอะไรมาเนี่ย มึงเป็นอะไรเนี่ย
เออลองดูลองดูลองดูเกเรเกเร
อะไรของพวกมึงเนี่ย
ขอร้องเถอะมึงเป็นขนาดนี้แล้วเหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้ตู่ส่งมาให้กูไอ้ไอ้ไอ้โอ๊ต
เอ้ยแต่กูจำได้ว่ามึงอะเคยส่งมาแล้วรอบหนึ่งไอ้ กูเคยเห็นแล้วอันเนี้ย
แล้วเจ้าชอบไหมเกเร
ไม่ไอ้ บางทีกู
โอ้ยมันเคยเห็นครั้งที่สามแล้วนะเพราะครั้งแรกมันดูเอง
ผ่อง นี่กำลังครั้งที่สองไอ้สัสกูล้างจานกับไอ้มาร์คกูยังคิดอยู่เลยว่ามาร์คกูเป็นปะวะ เนี่ยกูคิดเรื่องเนี้ยกูนึกถึงโพสต์เนี้ยไอ้กูนึกถึงโพสต์นี้เลยว่ามึงเป็นหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยไอโอ๊ตเป็นเหรอ
มึงนี่แหละเป็นหรือเปล่าไอ้สัสไอ้เด็ก
เนี่ยเล่าเล่าเหตุการณ์ที่อยู่ที่ร้านให้ให้โอ๊ตฟังสิเอ้ยให้ให้กันฟังดิ
เออเมื่อวานใช่ไหมกูทำงานอะไรของกูเสร็จแล้วใช่ป่ะไอ้มาร์คไม่เดินมาหากูเว้ยแล้วแม่งก็หันหลังใส่กูเว้ยทีเนี้ยแม่งก็ตดใส่กูเว้ยแล้วกูแล้วกูเดินไปตบก้นมันตอนที่แม่งกำลังจะตดใส่ไอ้เหี้ย
เกเรเกเรอะแบบนี้เกเร
อืมโคตรเชี่ย
เออไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยจริง
ไอโอ๊ตมันตีตูดกูด้วยไอ้กัน
เออ แล้วแบบตีปุ๊บแล้วแบบเสียงมันแบบ
มึงนี่
โอ๊ตมันตีตูดกู
ไอ้เหี้ยเสียงแม่งแบบ
ขี้ติดมือป่ะ
มัน มันตีโดนเป๋าตังค์เลยสัตว์
ทุเรศ ซาสึเกะ
โอ้ยสัตว์ไอ้เชี่ยแม่งใส่กู มาสิไอ้สัตว์
เราใช้พลัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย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 พวกมึงกูเนี่ยกูเนี่ยนะ
กดไง
กด activate
อัลเทอร์เนท
ที่มี อ๋อโอ๊ตโอ๊ตดูเนี่ย
ดัช
โอ๊ย
ไอ้
ไม่เห็น ไหนวะเลย
กูได้ยินเสียง
เออโอ๊ตยังได้ยินเลย
แสดงว่าพวกกูยังไม่ใช่ผู้ใช้ Stand ก็เลยมองไม่เห็น Stand
เกี่ยว
แต่โอ๊ตเห็นไหมอ่ะ
ไม่ไม่กูได้ยินเสียงเดี๋ยวไม่ได้เห็น
อ้าวแต่ไม่เห็นตัว
ที่ เออพวกพวกกูยังเป็นคนธรรมดา
อ๋อแต่โอ๊ตได้ยินเสียงอะโอ๊ตมันมีสัมผัสอะ
กูกูก็ได้ยินแต่กูไม่เห็นตัวที่มึงเรียก
ไหนลองเล่นใหม่ดิ ฉันได้ยินเสียงอะไรเนี่ยแกคือผู้ใช้ Stand อย่างนั้นเหรอ
กว่าจะรู้ตัวแกก็สายไปแล้วล่ะ
เรา
โอ้ย
เป็นผู้ใช้ฮาร์มอน ไอ้นี่มัน
อายุเดี๋ยวนะนะอายุกูจะนอนแล้วนะกูเล่นเกมเบาๆนะโอเคไหม
โอเคโดนกระทืบเบาๆนะ
เดี๋ยวนะอะไรเนี่ยมีการอัปเกรด skill เหมือนแบบในเกมอ่าไอ้นี่เลยเหรอ
นารูโตะ
อ่ะไม่ไม่ไม่เหมือนในเหมือนเกมสกายริม
สกายริมก๊อปเกมนี้
เอาไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What
แต่มันก็วายจังวะ
กัน กูเห็น Stand ตัวเองแล้ว
ไอโอ๊ตมันได้ Stand แล้วตัวนี้แหละ
อุ้ยจะ
ไอโอ๊ตมันได้ Stand ดิวกับกูอีก
เอ้ยกูเห็น Stand ของกันแล้ว
เห็น Stand กูยัง
กูเห็นแล้วเย็ดเข้ยังเท่การไหนๆก็ไหนๆขอลอง Stand ได้ไหมโคตรเท่ว้าว
ลาก่อนโอ๊ตมึงทำร้ายกูแบบนี้กูจะฆ่าตัวตายกูจะกินยา
ใน
What
ลาก่อน
ไม่
เราเราเลิกเป็น
กูรู้สึกว่าพอกูมี Stand แล้วไม่มีใครสามารถแตะต้องตัวกูได้วะ
มันมันเป็นเจ้าเจ้าของไอ้ไอ้หนูหินที่มันเลียเลียแก้ม
หมดยังกัน
จำได้ไหม
อุ๊ย กูถามว่าหมดยังกันไม่ต่อยกูอีกเอาแล้วนะเตรียมตัวรับผมอุ๊ยจะพูดไม่จบเลยเอาแล้วนะเกเตรียมตัวรับพลังของฉันไปเลยนะวันเดียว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 
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเหี้ยกันตาไม่ทันเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
บูดา
เฮ้ย
หมดแล้วพลังมีดีแค่นี้อย่างนั้นเหรอ
โอ้ยช่วยด้วยมาคุณโดนรังแกไอ้สัตว์เจอผลไม้อีกแล้ว
ไหนขอดูหน้าตาหน่อยดิ
ถ้าใครอยาก reset ก็มาเอาผลไม้
อันนี้เหรอ
เออมึงอยาก reset ไหมล่ะโอ๊ตมึงคิดว่ามึงอยากได้ดีกว่านี้ไหม
อันนี้ก็เท่เลยนะ
กูไม่รู้ว่าของกูมันดีหรือเปล่าแต่กูอยากลองว่ะ
อ่ะลอง อ่ะกูกดไปแล้วอะ
อ้าว
<laughs> มันให้คืนได้ไหมอะลองดูหน่อยก็ได้อะแค่กดกินผลไม้ก่อนเหรอไหนๆก็ไหนๆอะ
ลงไปในถังขยะซะมึงแกหวังว่าแกจะได้ The World อย่างนั้นเหรอโอ๊ตได้แหละ
กำลัง
ขอให้มึงได้ปิกาจูสัส
ปิกาจู What the ว้าวกูไม่รู้หรอกนะว่าพวกมึงชอบตัวนี้หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวเอาให้ดูมาเจอกัน
อืมเอาแล้วเขาได้ปิกาจูแล้วซาโตชิไหนเฮ้ยไอโอ๊ตมันได้ตัวไอ้นั่นน่ะตัวที่มันอยู่บนนับปกป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ตัวที่อยู่บนหน้าปก
เฮ้ย ดิวาโลเหรอสีชมพูเหรอ
ใช่
สแตนคือ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งต่อยกูทำตัวนักเลงอีกแล้วฮะ
สแตนคือรู้ทุกอย่างล่วงหน้าห้าวิ
ล่วงหน้าห้าวินั่นมานี่มามามาอยู่นี่โชว์หน่อยนะ What
โคตรเหี้ยเลยไอ้
เดี๋ยวกูจะใส่มั่งเฮ้ย
อ่ำ
ไอ้เหี้ยของมึงอ่ะของมึงอ่ะของมึงอ่ะของมึง
อันเมื่อกี้นี้ยังดีกว่าใช่ไหมกัน
มูด้ายังไม่ได้เลยสัตว์
ไว้หน้าตาเป็นไงอ่ะ
ที่พื้นมังอยู่ที่พื้น
อยู่ ตามซอกเหรอ
นี่เรากำลังถูกต่อยอย่างนั้นเหรอ
กินได้โอเคอะ
ทำไมมันนานขนาดนี้ ฉันอุตส่าห์ได้พลังเหนือสิ่งอื่นใด แต่ฉันดันกลับทำอะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ
ได้ที่
มันเกิดอะไรขึ้น ฉันผู้นี้เนี่ยนะแพ้อย่างนั้นเหรอ ฉันคือหัวหน้ามาเฟียนะ เป็นไปได้ยังไงกัน ฉันต้องการพลังมากกว่านี้ Oh my god, what the fuck?
A few inches later.
ไม่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ไม่ใช่
ใช้ skill ดึงมันสิกัน
อยู่ก็กากเชี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยกระโดดไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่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 
เดี๋ยว
ดิโอ
ดีโอไม่กลัวหรอก
อ้าวไม่เป็นฮิตเลยเลยเหรอเฮ้ยช่วยกัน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 
เข้าพลพรรคนักตกปลา
อ้าวไปไหนแล้ววะ
ลาก่อน เดี๋ยวตกตึก
ลงไป มันลงไปข้างล่างแล้ว
โอ๊ยตายเลย
ฉันคิดว่าแกช้าไปนะมาร์ค
ว่ามาฆ่า
ทำได้ครับน้อง
งั้นเหรอ
ไปลงท่อน้ำกันเถอะ
ๆเราต่อยเจาะเกาะไอ้เหี้ย
แน่นอนเลย
เออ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 
ว้าวไส้ทะลักต่อยกันไส้ทะลัก
ทำไมท่ามันแรงจังวะ
ในหนัง
มันไม่ยุติธรรมเลยมา
มึงบอกว่าจะทำดูกูเนี่ย มีอะไรอยู่ไหนดูดิไอ้สัส กูหาคนไว้ไม่เจอ
ไอ้สัสเพราะว่ามึงได้ตัวดีไงล่ะ <laughs>
แกว่าอะไรนะ ขอโทษด้วยแล้วกันนะ พอดีว่าฉันไม่เก่งเกินไป
โอ๊ตโอ๊ต
เขา เอาแตนออกมา เขาเขาจะฆ่าฉัน ดูสิ กูยืนเฉยๆมันก็แทงอกกูละ
นั่นอะไรกัน
ไอ้สัสเอ้ย
นั่นเครื่องบินเหรอ
ได้เครื่องบิน
เอาจริงดิ
เฮ้ยเยลโล่สมิธเก่ง
ก็ไม่ได้เท่าไหร่นี่นะ
เนี่ยมาร์คมันจะเหิมเกริมแล้วเว้ยเรา ต้อง เราต้องจัดการแล้วเอาเอาล่ะถ้าพระเจ้ามีจริงแล้วอยากจะให้มันโดนฆ่าแล้วก็ จงมอบพลังให้กับฉัน
รับไปชิมิมิ
แกคิดจะวิ่งไวกันเหรอเหยื่อ พลังนั่นก็คือ
このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
เลิกคุยไอ้สัตว์ ไอ้ตัวระเบิดไอ้
เฮ้ย
ているのかね？
อุ๊ย
Wait a minute. Hold up. ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอถ่ายรูปหน่อยเด็
Man, she said she want drinks, but that shit kinda pricey. Man, she said she want drinks. I know that sound cheap, but that's how I stay icy.